Everybody tell me what you wanna do now.
ชอบมูดด้วยการเล่าเรื่องของเขาทั้งภาพทั้งเสียง รู้สึกว่าเขาสองคนโชคดีมาก ๆ ที่ได้มาเจอกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากมีแบบนั้นบ้างค่ะ
คิมดามีดีมากๆครับ ตาของเธอในเรื่องนี้มหัศจรรย์ครับเป็นหนึ่งในหนังที่งดงามมากๆที่ได้ดูในปีนี้
ดูแล้วสนุกจริงๆตัวเราเองก็คือน้ำตาไหลไปประมาณ 3 รอบ เป็นหนังที่ประทับใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยดูหนังแนวนี้ครับ ซึ่งแบบพอได้มาดูรู้สึกว่าอินถึงอารมณ์ที่ตัวละครแบบสื่อออกมา
ชอบหนังเรื่องนี้มาก มันทั้งละมุน มันทั้ง อบอุ่น เจ็บปวดไปด้วย
อยากให้เพื่อนใช้ชีวิตแบบที่เพื่อนอยากใช้ค่ะ แบบที่มีโซพูดเลยว่า ชีวิตของเราก็ต้องใช้ด้วยตัวของเราเอง
ตื้นตันคิดถึงครอบครัวรู้สึกเพื่อนพกทิชชู่มาด้วยก็ดีนะคะ เป็นหนังที่แบบดูในโรงกับดูที่บ้านไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ
คุณเคยตกหลุมรักคนคนเดียวกับเพื่อนสนิทไหม
너는 어디가 좋은데?
다 좋지.
SOULMATE เธอฉันรักเขา วันนี้ในโรงภาพยนตร์